โอ้แสดงว่านี้ดัง นี่คือรถติดพอสมควรใช่ไหมเนี่ย มาพอสมควรนะเนี่ย ที่ไม้บอกติดกันข้างหน้า เฮ้ยมอไซค์โอ้ ไม้ไม่เห็นเหรอ โอ้ โอ้เพียบเพียบ ของกินเพียบเออเออ มันเหมือนมีตลาดนัดเลยนะ เออ
เดินมาเลยลูกเดินสู่ด้านในเลย หลังยืนกล่าวคำบูชาข้างหลัง ด้านหลังมองไม่เห็นเขายืนมาเลยลูก เดินเลยจ้าด้านหน้าตรงนี้ว่างอยู่นั่งได้เลย เออทางวัดวัตถุมงคลเป็นทางเดินลูกหลบทางเดินหน่อยนั่นแหละเออกล่าวคำบูชาให้เรียบร้อยก่อน
ลงแล้วดีมีเสน่ห์นะคะลงแล้วเฮงลงแล้วรวยนะคะเจรจาความสิ่งใดสำเร็จทุกประการนะคะเชิญได้เลยจ้าซื้อประทัดติดต่อคุณลุงด้านในนะคะมีกล่องเล็กกลางใหญ่ติดต่อคุณลุงด้านในได้เลยจ้า ชาวบูชาวัตถุมงคล
ถวายด้านบนนะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาที่วัดไฟฝนนะครับซึ่งตอนนี้เรามาไหว้ไข่กันนะครับดูนะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
เดินมาเลยลูกตาพักเสร็จแล้วลุกยืนเลยถือพานลุกยืนเลยลูก ถือพานลุกยืนขึ้นมาเลยลุกยืนมาเลยลูกเดี๋ยวพระทัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายลุกยืนมาด้านนี้เลยมาวางด้านนี้เลยลูก
ใกล้เลยนะครับใกล้ที่จะมาขอไอ้ไข่นะครับใครที่ชอบนะครับจะมาขอโชคขอลาภนะครับ
เดินมาด้านนี้เลยนะ ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาเลยของเล่นอะไรหลายๆอย่าง
เชิญได้เลยนะครับที่วัดนี้นะครับ
ดอกไม้วางก่อนลูก
วัดไฟฝนมากันเยอะๆนะคะ
ลูกปาก ถาดน้ำแดงหนมเปี๊ยะส่งเลย หนูลุกยืนเลยลูก
พี่พูดได้เลยพี่พูดได้เลย อ่าโอเคโอเคโอเคตอนนี้ก็จะมีการสร้างโบสถ์สร้างอะไรนะครับมาช่วยกันทำบุญนะคะ
หนูพานส่งเลยพานน้ำแดงส่งให้เขาทั้งทั้งพาน
เดี๋ยวขออนุญาตขอพรไอ้ไข่ก่อน
เอาดอกไม้วางที่พานโยมน่ะ
นะคะแป๊บหนึ
ส่งพาน่
ง
ส่งพานน้ำแดงให้เขาเลยส่งเลยของเล่นเด็กได้ส่งทั้งพาน
ใครอยากได้เลขหรือได้พรโชคลาภนะครับก็มาได้เลยนะครับที่ไอ้ไข่นะครับวันนี้เราก็จะมาทำบุญกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอ
รับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยส่งของเล่นเออ เอาของเล่นด้วยลูกเออส่งไป
คุยกับไอ้ไข่ก่อนนะ
นั่นแหละ
ไข่วันนี้มาทำบุญนะครับขอให้ไอ้ไข่กลับไปขอให้พี่มีโชคมีลาภนะครับ โอ้ขอให้ได้เงินได้ทองนะครับเหมือนที่ไข่ได้นะครับ
ด้านนี้สี่
ไข่ โอเคนะครับเราก็กลับไปขอให้ทุกคนที่ได้ดูรายการนะครับเอกกี้พาตะลุยเที่ยวนะครับก็ขอให้กลับไปมีโชคมีลาภนะครับทุกคนเลยนะครับ ไปเลยนะไข่ขอให้กลับไปมีโชค
เชิญด้านในเลยลูกเชิญด้านในเลยจุดธูปแล้วเดินเข้ามาสู่ด้านในเลย
ไข่นะ
เลยนั่นแหละเดินตรงไปก่อน
โอ้ มีขายเพียบเลย